สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขาตั้งคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับผม สินค้าเข้าใหม่จากทางร้านนะครับ ร้านของผมนะครับอยู่แถวเพชรเกษม 81 นะครับ อยู่ก่อนถึงซอย 81 นะครับผม ชื่อร้านก็จะเป็น Your Guitar Shop นะครับผม อันนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับผม ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อรูปภาพนะครับ ให้เห็น ชัดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะไว้เกี่ยวกับตัวคีย์บอร์ดนะครับ เอาไว้ยึดนะครับ ให้ไม่ให้หลุดนะครับผม รุ่นนี้ก็พับเก็บได้นะครับ ผมประกอบง่ายนะครับ มีที่ล็อกนะครับผม แข็งแรงทนทานครับ อันนี้ คีย์บอร์ดที่วางอยู่ก็จะเป็น Pastel K161 นะครับผม อันนี้ขายดีมากนะครับ คร่าวๆแล้วกันเนาะกับขาตั้งคีย์บอร์ดไฟฟ้าราคาประหยัดนะครับผม สอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ